ส่งงานครับ Odyssey RB3 นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E ยี่สิบ นะฮะ ก็คันนี้เดิมสนิทเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ ตัวนี้ก็มีเรื่องลิ้นหรี่นะฮะ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ Odyssey RB3 นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Odyssey RB3 นะฮะ น้ำมัน E ยี่สิบ เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ ไปยาวไป ขายอย่างลึก โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ